โอเคค่ะ มาวันนี้แป๋วจะมาอัปเดตโรงแรมที่อยู่นะคะ แบบว่าเต็มเต็มเลยเนาะ ตอนนี้คือถนนข้าวสารนะคะ ถนนข้าวสาร เขาจะมี ถนนคนเดินเลยแหละ จะมีเสื้อผ้า มีอาหาร มีทำผม ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย แล้วทีนี้ โรงแรมที่อยู่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลย มันจะมีหลายหลายอันมาก หลายโรงแรมเนาะ แต่น้องธัญญาเขา book ที่โรงแรมข้าวสารพาเลซโฮเทลนะคะ ตรงนี้เขาก็จะติดถนนเลย เห็นไหม นี่ถนนคนเดินตรงนี้เลย แล้วทีนี้เข้าไปก็ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีบริการเปลี่ยนแลกเงินนะ เงินอัตราแลกเงิน แล้วก็มีทัวร์มีอะไรสารพัดตรงนี้เลยค่ะ นี่ ตรงนี้เลย โอเค นี่ค่ะ มีร้านค้าก่อนที่จะเข้าโรงแรมเนาะ ก็จะมีร้านค้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทัวร์ค่ะ ใครอยากไปไหน ก็คุยได้ แล้วก็เช็คอินตรงแคชเชียร์เลย แล้วทีนี้ ห้องข้างล่างก็มีนะ แล้วทีนี้นี่ค่ะ โรงแรมก็ไม่ถือว่า bad นะคะ ก็โอเคเลยแหละ ห้องก็โอเค ทุกอย่างโอเค แคชเชียร์ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไป I'm gonna go up for just 2 minutes นี่ค่ะ เช็คอินตรงนี้เลย อัตราเช็คอินเช็คเอาท์ตรงนี้เลยนะคะ นี่ แคชเชียร์ตรงนี้ค่ะ ขอโทษนะคะเฉลี่ยเป็นคืนละเท่าไหร่นะคะ น้องเขา book เป็น 3 วัน อ๋อ โอเค นี่ค่ะอัตรา
อ๋อที่จองแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ราคาจองค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ราคาจอง อ๋อ
ใช่ถ้าราคาที่จองก็ตามเอเจนต์ต่างๆเลยค่ะไม่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ น้องน้องเขาผ่านจองผ่าน เอเว็บไซต์อะค่ะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ละเว็บไซต์ราคาไม่เท่ากัน
อ๋อ โอเค ถ้าเกิดจองตรงนี้เลยราคาเท่าไหร่คะ
มันมีหลายราคาค่ะแล้วแต่ไทยห้อง
มีหลายราคานะคะ อ๋อ แล้วแต่นะคะ นี่ประมาณนี้เลยมีสตาร์ทที่950 700เออ700 700 700 แล้วก็950 เป็นห้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย แต่สะดวกค่ะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอะไร ถนนคนเดินอยู่ข้างหน้านี่เอง <laughs> โอเคค่ะ เริ่มที่ 700 นะคะ แล้วก็950 แล้วก็ 1,000 ตอนนี้แป๋วก็จะขึ้นไป พักอยู่ชั้น 3 น้องธัญญาเขาจองผ่านไอ อินเทอร์เน็ตนะคะจองผ่านในเอเจนซี่นะคะเขาไม่ได้โทรมาจองโรงแรมเนาะ นี่ อันนี้ชั้น 3 นะคะเขามีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำก็อยู่ชั้น 7 ค่ะ อันนี้คือชั้น 3 นี่น้องจ้าก็อยู่ เอาไม่ได้เอากุญแจมา <laughs> กุญแจอยู่กับหลาน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๋วโชว์ห้องเนาะ โอเคค่ะ มาดูข้างในค่ะ Turn the light on darling. อันนี้อัปเดตไปแล้วนะคะ แต่อัปเดตฉบับเต็มเนาะ Light the light on ซิมไทย You not put the card right again. โอเคค่ะ เขาก็ใช้ card นะคะ แล้วก็มี Wi-Fi มีอะไร ห้องก็ไม่ใหญ่ นะ ห้องก็พอดีสำหรับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับราคานี้เนาะที่อยู่จุดศูนย์รวมระหว่าง ถนนคนเดินเลยประมาณนี้แปลว่านะ เตียงก็จะเป็นเตียง ซิมไทย <laughs> เตียงก็จะเป็นเตียงแปลคิดว่า double นะ ไม่ได้ king นะคะหัวเตียง เออ Mr. Frog come with ยายจ๋า come with me โอเค หน้าต่างวิวไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นอันนี้เนาะ เขาก็จะมี ห้องน้ำอันนี้มีตู้เย็นก็ธรรมดา มีตู้เย็นธรรมดาเนาะ ตู้เย็นมีถ้วยกาแฟ มีกาน้ำร้อน แต่แปลไม่ได้ชงกาแฟก็เลยเนี่ย มีทีวี ทีวีก็จอเล็กก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ดูอะไรมากมาย นี่ห้อง ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีประตู แบบนี้ แล้วก็ ฝักบัว ห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ จะมีอะไรให้ ประตูก็จะเป็น แล้วก็กระจก อันเดียวค่ะ กระจกอันเดียวกระจกเล็กๆ แล้วก็จะมีไดร์เป่าผม มีอ่างล้าง หน้า ก็ ไม่ถือว่า เวอร์โอเวอร์ไม่ถือว่าคล้ายๆกับว่า คนที่แบบว่าซีเรียสที่จะ no smoke นะคะ คนที่ซีเรียสแบบว่าตัวเตียงเล็กแล้วก็ห้องเล็กก็อยู่ไม่ได้ค่ะ ก็แต่แป๋วกับหลานก็นี่ก็ไม่ใช่เราก็โอเคอะเนาะพูดถึงกันเนาะคนไทยเราแอร์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าโอเค นี่ค่ะ รีวิวห้องนะคะ ก็จะประมาณนี้ No smoke do not smoke นะ แป๋วก็ไม่ได้ smoke อยู่แล้ว ซิมไทยก็ไม่ได้ smoke อยู่แล้ว แป๋วแชร์ห้องกับหลานค่ะ เพราะว่า ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปอยู่อีกห้องอื่นใช่ปะแล้วซิมไทยยิ่งดีใจหลานยายจ๋ามาอยู่ด้วย ประตูห้องน้ำเขาก็ แป๋วก็ว่าโอเคนะ นี่เห็นไหม ก็สวยดี โทนสี โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ ห้อง รีวิวเต็มๆ มาจบที่ Mr. Frog and ซิมไทย Say hi.